บางสิ่งที่ถูกทิ้งอาจจะกลับมายิ่งใหญ่และอันตรายกว่าที่คิด เรื่องราวความน่ารักของน้องตุ๊กเข้ที่ดันดวงซวยโดนทิ้งให้อยู่ในท่อระบายน้ำแต่ก็ไม่ถือว่าซวยสักเท่าไหร่เพราะในท่อระบายน้ำแห่งนี้มักจะมีอาหารเดินได้เข้ามาเสนอตัวให้น้องแดกทุกวันทำให้น้องตุ๊กเข้สายท่อกินอิ่มกินเต็มและมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบสดๆเออมีแต่ของแซ่บๆและเรื่องราวของน้องตุ๊กเข้ที่แดกไม่เลือกหน้าจะเป็นจังไดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังเฟรมภูมิจะเสนอโคตรไอเคียม
ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา
ไทเกอร์พรีเมียมบริการ YouTube Premium ของแท้ไม่ว่าจะดู YouTube หรือฟังเพลงใน YouTube Music ก็ไม่มีโฆษณามาคั่นให้จุกจิกกระดองใจและไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็ใช้งานได้ทั้งหมดจ่ายแค่เดือนละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นแถมการสมัครก็แสนจะง่ายดายเพียงแค่จิ้มเข้าไปที่ลิงก์คอมเมนต์ด้านล่างสแกน คิว อาร์ Code หรือถ้าชอบแอดไลน์ก็แอดไปที่ แอท ไทเกอร์ช็อป
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่หนูน้อยคนนี้เธอมีชื่อว่ามาริสาเรียกสั้นๆว่าน้องสาที่ตอนนี้น้องสาก็มาเที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัวและได้มาเจอกับลูกจระเข้ตัวเท่าจักกิมที่มีความน่ารักและตะมุตะมิเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่ได้เพียงแค่ดูเฉยๆเพราะเธอก็ดันซื้อลูกจระเข้ตัวนี้กลับบ้านเพื่อจะเอามาเลี้ยงเหมือนกับหมากับแมวทั้งที่รูปร่างหน้าตาของมันก็ไม่ได้มีความคล้ายคลึงกันเลยสักนิดเอออย่างน้อยก็มีสี่ตีนเหมือนกันแต่ป้าป้าก็ไม่คิดแบบนั้นและรอจังหวะที่น้องสาไปโรงเรียนเอาน้องตุ๊กเข้สุดน่ารักตัวนี้มาทิ้งลงชักโครกเพราะไม่ชอบแต่ในที่ความเป็นจริงมันน่าจะเอาไปปล่อยในที่ที่ควรจะปล่อยหรือเอาไปคืนให้กับสวนสัตว์แต่มันดันเอามาทิ้งในชักโครกเฉยเลยทำให้น้องตุ๊กเข้สุดน่ารักต้องมาใช้ชีวิตในท่อระบายน้ำซะอย่างนั้นเออถือซะว่าได้รับอิสรภาพสิบสองปีผ่านไปไวเพราะโกหกน้องตุ๊กเข้ตัวเล็กตะมุตะมิในวันนั้นก็เริ่มจะก่อเรื่องก่อราวเพราะในช่วงนี้มีเศษชิ้นส่วนของหมาของแมวและก็ชิ้นส่วนต่างๆของมนุษย์ลอยมาติดที่บ่อบำบัดน้ำเสียแบบวันต่อวันทำให้ตำรวจสายสืบที่ชื่อเดวิดรู้สึกมึนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากเพราะเป็นตำรวจมาตั้งหลายปีก็ยังไม่เคยเจอฆาตกรคนไหนที่ฆ่ามันทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้เออหมาแมวมันก็ไม่เว้นแถมสารวัตรยังบอกอีกว่าแต่ละศพที่พบที่เจอสภาพโคตรจะยับและทุเรศทุรังเป็นอย่างมากแต่มาที่บริษัทผลิตยาแห่งหนึ่งที่กำลังทดลองวิจัยเกี่ยวกับสารเร่งการเจริญเติบโตของสัตว์เศรษฐกิจทั้งหลายนั่นก็เพื่อให้หมูเห็ดเป็ดไก่เจริญเติบโตแบบเลี้ยงแค่ไม่กี่วันก็สามารถเอามาชำแหละขายได้แล้วแต่การทดลองค้นคว้ามันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทำให้สัตว์ต่างๆมากมายต้องมาตายจากการทดลองของมนุษย์ขี้เหม็นและคนที่มีหน้าที่เอาซากสัตว์ทดลองไปทิ้งก็คือตาลุงคนนี้แถมตาลุงก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้องไปจับหมาจรแมวจรมาให้กับบริษัทนี้เพื่อใช้ในการทดลองอีกด้วยเออวิธีลดปัญหาหมาจรแมวจรและก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้ตาลุงบาปหนาก็เอาซากสัตว์ทดลองที่เต็มไปด้วยสารเร่งมาทิ้งที่ท่อระบายน้ำเหมือนเดิมแต่มันก็ไม่เหมือนเดิมเพราะวันนี้ตาลุงก็ดันทิ้งไม่แม่นทำให้ซากน้องหมา มาค้างเติงอยู่บนพื้นปูนตาลุงก็เลยต้องไต่บันไดลงมาด้านล่างเพื่อจะลากซากน้องหมาลงน้ำโดยหารู้ไม่ว่าจนนี้ที่ตาลุงเอาซากมาทิ้งไปสิบปีคือบ้านของน้องตุ๊กเข้สายท่อที่โดนหย่อนลงมาในชักโครกวันนั้นทำให้ตาลุงที่ไม่รู้ว่าตรงนี้มีเจ้าของโดนน้องตุ๊กเข้สายท่อจับแดกเนื่องจากชอบกินอาหารดิ้นได้มากกว่าต้องมาแดกศพหมาศพแมวเพราะแดกแบบนี้มันหลายปีแล้วเอออะไรที่ยังไม่ตายกูชอบหมดและการที่ได้แดกคนดวงซวยมาอย่างต่อเนื่องก็ทำให้น้องตุ๊กเข้สายท่อยกให้เนื้อของมนุษย์เป็นอาหารจานโปรดอันดับหนึ่งเพราะเนื้อมันนุ่มซะเหลือเกินเออแซ่บกว่าแดกหมาแดกแมวนิดนึงหลายวันผ่านไปซากของตาลุงบาปหนาก็ลอยมาติดที่บ่อบำบัดน้ำเสียเหมือนเดิมบักเดวิดที่รู้แบบนั้นก็เลยมาที่บริษัทที่ตาลุงทำงานให้เพื่อจะถามว่าทำไมตาลุงถึงเข้าไปตายในท่อระบายน้ำแต่อันนี้ก็บอกว่ากูไม่รู้กูไม่รู้เพราะกูอยู่แต่ตรงนี้จะไปรู้ได้ไงเออก็จริงของมึงแต่ด้วยการมาป้วนเปี้ยนของบักเดวิดก็ทำให้ลูกกระจอกคนนี้ไม่ค่อยจะพอใจที่ตำรวจเข้ามายุ่งย่ำในบริษัทแห่งนี้นั่นก็เพราะกลัวว่าตำรวจจะสืบจนรู้ว่าพวกมันกำจัดซากสัตว์ทดลองด้วยการเอาไปทิ้งในท่อระบายน้ำไอ้ลูกกระจอกคนนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกกับเจ้าของบริษัทป่าเถื่อนที่มีชื่อว่าตาแก่สเลดแม่งคนอะไรวะชื่อสเลดแต่ตาแก่สเลดก็บอกว่าไม่ต้องกังวลอะไรเพราะกูจ่ายส่วยให้กับผู้มีอำนาจทุกคนในเมืองแบบทั่วถึงรับรองว่าจะไม่มีใครทำอะไรเราได้นอกจากพวกเราจะกระทืบกันเองเออมึงอย่ามากระทืบกูก็พอเวลาต่อมาบักเดวิดกับเหล่าตำรวจก็มาแถลงข่าวเพราะการตายของผู้คนและก็หมาแมวมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนักข่าวพวกนี้ก็เลยอยากจะรู้ว่าใครกันนะที่ฆ่าทิ้งฆ่าขว้างได้มากมายสักขนาดนี้แต่บักเดวิดก็บอกว่ากูไม่รู้เพราะถ้ากูรู้คดีคงจะถูกปิดไปแล้วแหละอ้าวอะไรวะแต่นักข่าวคนนี้ที่ชื่อโทมัสก็ดันกวนตีนและพูดถึงคู่หูเก่าของบักเดวิดที่ตายอย่างปริศนามันก็เลยแขวะบักเดวิดว่าขนาดคู่หูของมึงแท้ๆมึงยังช่วยอะไรไม่ได้และจะมาช่วยประชาชนได้ไงทำให้บักเดวิดอารมณ์ขึ้นและบอกว่ากูไม่เน้นช่วยคนอื่นเพราะกูชอบช่วยเหลือตัวเองแม่งโคตรจะหมกมุ่นและด้วยคำตอบสุดกวนประสาทก็ทำให้บักโทมัสโกรธแค้นมันก็เลยพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งเรื่องคู่หูของบักเดวิดที่ตายยังมีเงื่อนงำทั้งที่ความเป็นจริงมันก็ไม่ได้มีเงื่อนงำอะไรเพราะบักคู่หูดวงซวยถูกคนร้ายยิงตายในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่แต่แค่หลักฐานการตายมันไม่ค่อยจะชัดเจนเพราะสมัยนั้นยังไม่มีกล้องวงจรปิดทำให้บักเดวิดถูกเข้าใจผิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการตายของไมเฟรดทั้งที่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยเออคนที่ซวยก็คือกูและอีกสักพักก็มีคนบ้าคนบอโผล่มาที่สอนอและบอกว่ากูคือฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าคนฆ่าหมาฆ่าแมวและเอาศพไปทิ้งในท่อระบายน้ำเพราะกูมันโหดผิดมนุษย์มนาและในตอนนี้กูก็มัดระบึ้มไว้กับตัวนั่นก็เพื่อให้ตำรวจทุกคนบึ้มบั้มซัมเบ้และตายไปพร้อมกับกูเออเป็นยังไงกูโหดไหมแต่บักเดวิดและตำรวจทุกคนก็ไม่เชื่อว่าวัยรุ่นทรงเอคนนี้จะเป็นฆาตกรเพราะดูยังไงยังไงมันก็คนบ้าชัดๆทำให้วัยรุ่นทรงเอสายหลอนโดนรวบได้อย่างง่ายดายแถมระบึ้มที่มัดไว้กับตัวก็ไม่ใช่ระบึ้มแต่อย่างใดเพราะมันคือวิทยุกับนาฬิกาเอออยู่ดีไม่ว่าดีอยากจะเข้าสังเต เวลาต่อมาบักเดวิดกับเพื่อนตำรวจที่ชื่อเจมส์ก็พากันมาสำรวจในท่อเพื่อจะหาหลักฐานที่คนร้ายอาจจะทิ้งเอาไว้ซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็แยกกันเดินสำรวจเผื่อว่าจะเจออะไรที่มีประโยชน์ต่อรูปคดีแต่มันก็ทำให้บักจิมมาเจอกับน้องตุ๊กเข้อายุสิบสองขวบตัวบักควายที่กำลังหิวอยู่พอดีแต่บักจิมก็ไม่อยากจะเป็นอาหารน้องตุ๊กเข้มันก็เลยพาบักเดวิดเพื่อน love วิ่งรอดูทรงแล้วน้องตุ๊กเข้มันน่าจะเอาจริงซึ่งไอ้สองตัวนี้ก็วิ่งหนีแบบตาเหลือกตาปิ้นแล้วก็รีบปีนขึ้นบันไดเพื่อจะเปิดฝาท่อและหนีออกมาแต่ฝาท่อมันก็เปิดไม่ออกทำให้บักจิมที่อยู่ต่ำกว่าโดนน้องตุ๊กเข้ลากไปแดกต่อหน้าต่อตาบักเดวิดที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยอ้าวไปซะแล้วเพื่อนกูหลายชั่วโมงผ่านไปบักเดวิดก็ฟื้นที่โรงพยาบาลเพราะหลังจากที่ใช้แรงทั้งหมดเปิดฝาท่อมันก็ขึ้นมานอนสลบอยู่บนถนนและถูกส่งมาที่โรงพยาบาลแถมจู่บักโทมัสนักข่าวกวนตีนก็โผล่มาหาบักเดวิดและถามว่าบักจิมที่ไปสำรวจท่อระบายน้ำกับมึงนายอยู่ที่ไหนแต่บักเดวิดก็ไม่ตอบถึงแม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าตอนนี้บักจิมเพื่อน love อยู่ในท้องของน้องตุ๊กเคและอีกไม่นานก็น่าจะกลายเป็นขี้ไอเคแน่นอนและด้วยการที่บักเดวิดไม่หือไม่อือก็ทำให้บักโทมัสยิ่งสงสัยและคิดว่าบักเดวิดน่าจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าคนฆ่าหมาฆ่าแมวเพราะมันไม่ยอมพูดอะไรเลยเออยิ่งนิ่งยิ่งน่าสงสัยและด้วยความสงสัยแบบขั้นสุดบักโทมัสก็เลยมาที่ท่อระบายน้ำด้วยตัวเองเพราะมีนิสัยเป็นคนขี้เจือกนั่นแหละครับบักโทมัสขี้เจือกก็ถูกน้องตุ๊กเข้จู่โจมและลากไปแดกแบบหน้าตาเฉยเออมีแต่คนหาเรื่องมาตายแต่การตายของบักโทมัสก็ไม่สูญเปล่าเหมือนกับคนอื่นๆเพราะในขณะที่มันกำลังโดนแดกมันก็ยังจะมีอารมณ์ถ่ายรูปน้องตุ๊กเข้ไปด้วยพวกตำรวจก็เลยเอาฟิล์มไปล้างจนได้เห็นรูปของน้องตุ๊กเข้ที่ยิ้มแยกเขี้ยวให้กับกล้องในขณะที่กำลังแดกบักโทมัสทำให้ทุกคนเชื่อแล้วว่าในท่อระบายน้ำมีตุ๊กเข้ตัวบักควายอาศัยอยู่จริงๆเออแม่มีการยิ้มโชว์กล้องด้วยและในเมื่อรู้แบบนั้นบักเดวิดก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ทุกนายแบ่งกำลังไปตามจุดต่างๆในท่อเพื่อต้อนให้น้องตุ๊กเข้จอมสวบออกมาในทางที่พวกเขาอยากจะให้ออกและก็จะการรุมกระทืบจากนั้นก็จับมันมาปิ้งเรื่องนี้จะได้จบลงสักทีเออกูอยากแดกตุ๊กเข้ปิ้งแต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงก็ไม่มีใครหาน้องตุ๊กเข้เจอถึงแม้ว่าจะตามหาทุกซอกทุกมุมเออตั้งใจตามหาไม่เคยเจอแต่พอไม่อยากจะเจอแม่งโผล่มาแดกทุกทีแต่ถึงจะคว้าน้ำเหลวมันก็ทำให้บักเดวิดได้มาเจอน้องสาที่เป็นคนซื้อน้องตุ๊กเข้และโดนป้าป้าแอบลอยเอาไปทิ้งในชักโครกจนทำให้เกิดเรื่องเกิดราวทั้งหมดโดยที่น้องสาก็ไม่รู้เลยว่าน้องตุ๊กเข้สายแดกตัวนี้คือสัตว์เลี้ยงของเธอเออใครมันจะไปคิดและตอนนี้น้องสาก็เป็นถึงนักสัตววิทยาและก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานน้องก็เลยต้องมาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับน้องตุ๊กเข้เพราะตำรวจพวกนี้ไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับน้องตุ๊กเข้เลยเออพวกกูเป็นตำรวจไม่ใช่ไกรทองตัดมาที่อีกฟากหนึ่งของเมืองที่ตอนนี้น้องตุ๊กเข้ก็รู้แล้วว่าท่อระบายน้ำไม่ปลอดภัยมันก็เลยแหกท่อเพื่อจะหาที่อยู่ใหม่เพราะเป็นจระเข้ introvert ไม่ชอบให้ใครมายุ่งย่ามหรือรบกวนมากเกินไปเออพอดีพี่เป็นคนรักสันโดษแต่พอน้องตุ๊กเข้โผล่ขึ้นมาเจอกับมนุษย์มันก็ทำให้น้องน้ำลายไหลเพราะเห็นมนุษย์เป็นของแดกไปซะแล้วนั่นแหละครับน้องตุ๊กเข้ introvert ก็ไล่แดกคนดวงซวยทีละคนทีละคนและพอแดกจนอิ่มมันก็มุ่งหน้าไปหาแหล่งน้ำเพื่อจะพักจะผ่อนเพราะหนังท้องตึงหนังตาก็เลยหย่อนและมันก็ทำให้เห็นว่าขนาดตัวของน้องใหญ่ยิ่งกว่ารถยนต์ซะอีกและที่ไซส์บิ๊กบึ้มซะขนาดนี้ก็เพราะว่าน้องแดกซากสัตว์ทดลองที่มีสารเร่งมาตั้งแต่เด็กยันโตทำให้ตัวของน้องตุ๊กเข้ ใหญ่โตมโหฬารถึงแม้ว่าน้องจะมีอายุแค่สิบสองขวบก็ตามเออไม่ได้โตแต่ตัวไส้กรอกของพี่ก็โตด้วยแม่งโคตรจะขิงวันต่อมาพวกตำรวจและฝรั่งมุงก็พากันแห่มาที่สระน้ำเพราะพวกเขาคิดว่าน้องตุ๊กเข้สุดน่ารักน่าจะใช้สระน้ำแห่งนี้เป็นที่กบดานและในขณะที่กำลังตามหาจู่ๆนายพรางคนนี้ที่ชื่อบ็อกก็มาแสดงตัวว่ามันถูกส่งให้มาจากการจระเข้เพราะมีความเชี่ยวชาญและล่าจระเข้มาแล้วมากมายสารวัตรเมื่อรู้แบบนั้นเลยสั่งห้ามบักเดวิดว่าอย่ามายุ่งย่ามกับบักบ็อกและปล่อยให้บักบ็อกทำหน้าที่ล่าน้องตุ๊กเข้เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของเราเออกลับไปจับคนเหมือนเดิมดีกว่าแต่มันก็ทำให้บักเดวิดไม่พอใจเพราะมันอยากจะแก้แค้นให้กับบักจิมเพื่อน love ที่โดนลากไปแดกต่อหน้าต่อตามันก็เลยมาคุยกับสารวัตรอีกรอบเพื่อจะขอเข้าไปยุ่งย่ามเกี่ยวกับน้องตุ๊กเข้เหมือนเดิมแต่มันก็ทำให้สารวัตรหงุดหงิดและบอกว่าถ้ามึงยังดื้อด้านแบบนี้กูขอสั่งให้มึงพักงานจนกว่ามึงจะเลิกดื้อเอออย่าหมกมุ่นเรื่องตุ๊กเข้ให้มากเพราะมึงเป็นคนไม่ใช่จระเข้บักเดวิดที่โคตรจะเซ็งก็เลยอาศัยจังหวะนี้เข้ามางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับน้องสาเพราะห่างหายจากการสแวกแก๊กมานานก็เลยหวังว่าน้องสาจะส่งเคราะห์ให้มันสักดอกสองดอกและก็นั่นแหละครับน้องสาที่เป็นคนดีมีความเมตตาปราณีก็เลยจัดให้บักเดวิดแบบเบิ่มเบิ่มบักเดวิดก็เลยได้สแวกแก๊กกับน้องสาแบบตายอดตายอยากทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีเดียวเชียวทำให้สองตัวนี้กลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราทันทีเพราะสแวกแก๊กกันตามคอนเซปต์เหมือนเดิมเออถึงจะเป็นหนังจระเข้ก็ยังมีการสแวกแก๊กในขณะเดียวกันที่บักบ็อกที่ตอนนี้ก็ออกตามล่าหาน้องตุ๊กเข้แต่มันก็ไม่ได้มาคนเดียวเรามันก็ชวนวัยรุ่นเจ้าถิ่นตามมาด้วยอีกหนึ่งคนนั่นก็เพื่อจะให้มาเป็นพยานว่ามันสามารถจัดการกับน้องตุ๊กเข้ได้ด้วยตัวคนเดียวแต่แทนที่จะมาเป็นพยานในการสังหารน้องตุ๊กเข้มันกลับกลายมาเป็นพยานในการที่บักบ็อกโดนน้องตุ๊กเข้สวบและจับมาแดกแบบทุเรศทุรังซะอย่างนั้นอ้าวอะไรวะทำให้วัยรุ่นเห่อมอยตกใจเพราะไม่คิดไม่ฝันว่าเกมมันจะพลิกแบบนี้เออหาเรื่องมาโดนแดกแท้ๆและด้วยการโดนแดกของบักบ็อกก็ทำให้พระเอกที่โดนพักงานถูกเรียกตัวมาทำหน้าที่อีกครั้งเพราะนักล่าไอ้เข้โดนแดกไปซะแล้วแม่งเอ๋ยไม่พ้นกูแถมในตอนนี้น้องตุ๊กเข้ที่ยังไม่ค่อยจะอิ่มก็เริ่มออกปฏิบัติการการตามล่าหาของแดกด้วยการเอาหลังโผล่ขึ้นมาจากน้ำใส่เรือของเจ้าหน้าที่ทำให้เรือดวงซวยลำนี้เหินหาวเจ้าหน้าที่ก็เลยตกน้ำและกลายเป็นอาหารของน้องตุ๊กเข้ทันทีเออแดกเต็มที่ขี้เต็มดากแต่ถึงจะแดกเจ้าหน้าที่ไปหลายคนน้องตุ๊กเข้ก็ยังไม่อิ่มไม่เต็มมันก็เลยโผล่มาที่งานปาร์ตี้ของตาแก่สเลดซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทที่ผลิตสารเร่งการเจริญเติบโตจนทำให้น้องตุ๊กเข้สุดน่ารักกลายมาเป็นน้องตุ๊กเข้ตัวบอกควายอย่างที่เห็นแต่น้องตุ๊กเข้ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเพราะมันก็แดกทุกคนที่วิ่งหนีไม่ทันทำให้คนดวงซวยพากันแตกตื่นและวิ่งหนีกันแบบขี้แทบเละแต่แก่สเลดที่เห็นแบบนั้นก็วิ่งเข้ามาแอบในรถและบอกให้พลขับรีบออกรถให้ไวแต่พลขับหน้าเมินมันก็ไม่ยอมออกรถและเลือกที่จะนั่งดูน้องตุ๊กเข้ตัวบักควายแดกคนแบบหน้าตาเฉยและมันก็ทำให้น้องตุ๊กเข้หงุดหงิดเพราะมันไม่ชอบให้ใครมาจ้องมองในขณะที่กำลังแดกอาหารมันก็เลยทำการกระทืบรถคันนี้โดยหางจระเข้อันบักควายโดยที่มีตะแก่สเลดนั่งอยู่ข้างในรถทำให้รถคันนี้บีบแบนตะแก่สเลดกับพลขับก็เลยตายหาคารถแบบทุเรศทุรังซะอย่างนั้นแม่งต้องมาตายเพราะคนขับรถอยากจะดูทุเรศทุรังจริงๆเลยเชียวและพออาละวาดเสร็จน้องตุ๊กเข้ก็ตัดสินใจกลับลงท่อ เพราะอยากจะไปใช้ชีวิตแบบตุ๊กเข้ introvert เหมือนเดิมเออเดี๋ยวถ้าหิวเมื่อไหร่พี่จะขึ้นมาหาแดกใหม่แต่พระเอกก็ไม่อยากจะให้น้องตุ๊กเข้ขึ้นมาไล่แดกมนุษย์เหมือนเดิมมันก็เลยตามลงมาในท่อพร้อมกับระเบิ่มที่เตรียมเอาไว้ว่าจะบึ้มใส่น้องซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพราะพระเอกก็วางระเบิ่มและลากน้องตุ๊กเข้ที่กำลังอิ่มแปร่มายังพิกัดที่วางระเบิ่มจากนั้นมันก็รีบไต่บันไดเพื่อจะออกจากท่อหนีแรงระเบิ่มแต่มันก็ดันดวงซวยเพราะตอนนี้มีรถคันหนึ่งมาจอดแงกอยู่บนท่อพอดีนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็เข้ามาแย่งรถของยายป้าคนนี้และเลื่อนรถหนีทันทีอาที่ตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็ไม่จอดจะมาจอดอะไรตรงนี้และมันก็ทำเวลาพอดีกับที่ระบึ้มก็บึ้มบั้มซัมบี้ทำให้น้องตุ๊กเข้ introvert ตายหายจากแรงระเบิ่มและได้ไปเกิดใหม่ทันทีแม่งคนน่าสงสารและหลังจากเหตุการณ์นี้ได้จบลงพระเอกกับนางเอกก็ตกลงปลงใจที่จะสแวกแกกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งเออไม่ต้องพักต้องผ่อนซึ่งหนังเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าหากปล่อยให้น้องตุ๊กเข้เป็นกำพร้าไม่มีป้าป้ามาม่าคอยสั่งคอยสอนมันก็จะทำให้น้องตุ๊กเข้กลายเป็นตุ๊กเข้เก็บกดกลายเป็นตุ๊กเข้ homeless กลายเป็นตุ๊กเข้ introvert และก็ไล่แดกคนแบบนี้ไปเรื่อยเออพอเถอะและเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ